สวัสดีครับมื้อนี้สิพาเบิ่ง แรงงานไทยในอิสราเอลครับนี่ครับ ลิหนวดครับ ยามมื้อเช้าครับ ลิหนวดลิใบลกหญ้าออกจากป่าสตรอเบอรี่ครับ มาได้จอดน้อง โอ้ลิหนวดลิใบครับพี่น้องเอ้ย แรงงานไทยครับ ฟังคุณอาหรับครับ ดำปึ๊ดครับอาหรับครับบ่แม่นน้อยๆครับ ในป่าสตรอเบอรี่ครับ มีแต่สตอดิบสตอสุกยังบ่ออกหลายปานใดเก็บไปเมื่อวานนี่เนาะ ยังไม่เขียว
คนอุดรครับ
ดูดอกครับ
ครับสู้ครับมาได้2-3 เดือนนี่แหละครับ
ไปแล้วสมองอะ จำบ่ได้แล้วว่าเจ้าของมาจากปีนะ
ไปหลายแล้วดิ
ไปเบิดแล้วครับสมองครับ เดี๋ยวได้กลับมาหลกซอยแล้วพี่นิกเด้อ ไหนโบน้องเป็นไง
ครับคนหนองครับหนองใน
จะครบแต่งแล้ว
เด็กหนองครับใกล้จะครบแพ็คแล้วครับอีก
จะครบแต่งแล้ว
ไงครับ
2 เดือนครับ อีก2 เดือน
อันนี้ก็ไปหมดแล้วสมองหักกมา ครับอันนี้ สร้างไงเมืองสุรินทร์ครับ
คนกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
นี่
เป่าคนเหนือได้เป่า
ยังเอาเบอร์โทรมาบ่
คนเหนือ
เขามาไหมเมื่อวานได้มาไหม
ครับนี่ครับแรงงานครับ
ไม่ มันโทรมาถามอยู่ว่าเอ้ยเน็ตดีแล้ว
พามาเบิ่งครับมีผู้ใดนะครับ อะไรเพื่อน
เบิ้งเบิ้ง
เก็บหลังเก็บเอวครับรีบรวดรีบใบ เป่า ข้างๆคนหน่อยครับบ่ลุกขึ้นนะแม่จะนั่งนะแม่
โอ้โหปวดหลังเอวไหลเด้
ลุกขึ้นให้ยืนขึ้นไหม ไม่ บ่ หายแบงค์
สวัสดีครับ
โอ้ หนุ่มสกลครับ
เป็นคนครับ
อำเภออย่างซ่องดาวอ่ะ
สองดาวครับ
โอ้
ดึงดาวดึงดาว
ดึงดาว ท่านหุ่นก็ตดเลยกันแล้วพี่น้องเอ้ย คือยางมาท่านี้เหรอสกลนะนี่ยังนี่บุรีรัมย์บ่ นี่ ตดอัดกันแล้วครับ นี่ เจ้ประจำแคมป์ครับเจ้เจ้ยครับ
อย่ามาหาว่า
เจ๊จวบครับเจ๊จวบ
อย่ามาหาว่า
เจ๊จวบ ดูไม่ความในใจ ใจก็รู้นะ
เฮ้ยอันเข่าผมมีแขวนี่เนาะ
พามาเบิ่งบรรยากาศครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
YouTube ครับ
ลง YouTube บ่นี่
หนุ่มสุโขทัยครับหนุ่ม เต้อยู่จังหวัดใดเต้
นค
นครราชสีมาบ่
รพนม
บ่นค
Okay.
รราชสีมา โอ้ยจบได้ไหมโอ้
นี่คนสุโข
สุโขทัยครับมาตั้งแต่บูปุรุไปเรียนมาคนเดียวนะครับ
คนสุโขทัย
พามาพี่อีกครับ อันนี้คนหน่อยครับอันนี้คนหน่อย คนหน่อยครับ อันนั้น ผู้ใดไปเขียนคิ้วให้หมาบุญนะครับมือเขียนว่าคิ้วหมาครับพี่น้อง โอ้ยเมสซี่ ผู้ใดเขียนคิ้วให้มึงอ่ะ <laughs> ปุ่นครับผู้เขียนคิ้วหมาอยู่ปุ่นครับไกลๆปุ่นนะครับ <laughs> ว่าไงเพื่อน คิดฮอดลูกฮอดเมียวะ
โอ้ยากกันยากกันยากงาน
โอ้ลิใบลิหนวดสตรอเบอรี่
บ่มีแนวเฮ็ดมันก็ให้มาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
แต่ตอนมันบดกปันใดเนาะ สองคนนี้เขาอยู่ไกลก็มูซะนะ ฮะ อาหรับบ่ อาหรับมันอยู่ฟังพูนเด้ ไม่ได้เพื่อน
บกิโต้บลบาย
โปรติโต มื้อนี้บ่ไปเขียนคิ้วให้มาอีบ่
มื้อนี้ไอ้ สีเมิดครับมื้อนี้
สีเพื่อน หาลัก
Wow.
หยังมาหาเขียนคิ้วให้มา
ครับผมบ่มีเวียกเฮ็ดครับ
หน่วยบ่มีครับหน่วยบ่มีปีนี้หน่วยบ่มี
ปีนี้สตอบ่ค่อยดกครับ
อ่ะมันที่กันหลายมันใบมันหลายกันลกออกแล้วเด้อน่ะต้นน่ะลดออกหลายต้นก็ได้ดอก
ครับครับครับไอ้ก็ลกได้ครับลกให้เป็นตัวอย่างนะครับ
ลก
ให้ผู้ไทยนะครับ
มือว่างครับ
ผู้ไทยนะลกได้แล้วผมเพิ่งมาใหม่ครับเพิ่งบินมา24เมื่อกี้นะครับ เดือนธันวาเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวนี้เดือนยังแล้วล่ะ
อันนี้ก็เดือน จำเดือนเมื่อ เดือนยังครับเดือนนี้
เอา
เดือนกี้นะครับ
เดือนนี้ไหม
มกราโอ้ลงเดือนนะไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ไปแล้วสมองไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย
หนุ่มพลแพงครับหนุ่มรอครับ หนุ่มโสดครับ สองหนุ่มโสดครับผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับ
โดนครับติดต่อสาวชัยภูมินะครับเด้อ สาวชัยภูมิมีบ่ครับ
มีครับสาวชัยภูมิ
เออ เอาคนผู้งามบ่เอาคนผู้งามเด้อ
เอาคน
บ่เอาคนผู้งามเด้อเอาคนพอดีเบิ่ง
พอดีเบื้อง เอาเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เอ้ย
ก็เสียค่ายคือเขาออกงามคือเขา
เห็นคิ้วเขียนตากับงามคือเก่าหั่นละ
มาแล้วครับบักม่อนมาแล้วครับ <laughs> เขาแก้มาแล้วครับ บ่สนครับ ว่ามันไดีบีบแต่นะครับ บ่สนครับ พูดแล้วครับเขาแก้มาแล้วครับยีมาดาครับไฟเหลี่ยมมากๆมาแล้วครับ กลับไปมองเก้าครับกลับทินครับเขาแก้มาครับยีดาครับ มันมาแล้วมันมาแล้วครับมาแล้วครับ เขาแก้มาครับ พูดแล้วครับไฟเหลี่ยมมากๆอยู่ครับ อย่างไรก็ฟังเพราะเสียงเตะ อันนี้สายเหลืองครับ นี่ครับสายเหลืองครับ
ไอ้ลูกบอล
สายเหลืองพ่อ
คนไก่ครับ
ครับลิต่อไปครับลิหนวดครับ ดึงครับหญ้าครับเอาหญ้าออกครับ หน่วยใหญ่เลยครับสตอเบอรี่ครับบนหน่อยๆครับ เบิ่งมือครับเต็มครับ คู่ไผ่คู่มันนะครับ ฟังเสียงแต่ทอแก้ด้วยครับอีกน้อยครับ มันที่ห้องมาใส่ครับ
กล้องโฟมมาตั้งนะ
ว่าได้เอาขาตั้งกล้องของ นั่นมันเนาะ
อ๋อกล้องโฟมมาตั้ง
ขาตั้งกล้องพี่ขวัญไหมตั้งไว้แล้วท้ายไปเรื่อยๆนี่เขาถือเอามันสั้นครับ
ไม่สิ่งดังก็คือ
โอ้ยของรัดรถคันของผมรถตัวดำปึ๊ดเขาก็ได้ล่าง ย่านฝนมันตกไหมให้ล่างอีกก็ได้
ตกแล้ว
บอกให้มันร้อยมันแห้งดีๆก็ค่อยจะไปล่าง ล่างแล้วก็ลงคือเขาฉีดตม เขายังไปเบิ่งน้ำมันเครื่องรถเขาอยู่
เป็นเสาไง
ผมบีแห้งบอกอยู่เบิ่งน้ำมันเครื่องเนี่ยสั่น
มึงมันจะเบิ่งว่า
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำมันเครื่องน้ำสั่น
เฮ็ดนี่เบิ่ง
บอกว่าซื้อคันใหม่ด้วยปีนึงได้เป็นบ่เป็นน้อยๆล้านเลย เดี๋ยวตรงนี้คือหน้าปั้นนี่
เดี๋ยวก็เติมน้ำมันดุนั่นแป๊บเดียวเติมแป๊บเดียวเติม
ของผมก็เติมด้วยเมื่อวานนี้ไปเติมเหรอ
อย่างว่าว่าเขาลักเอาว่าวะเก๋กับพวกนี้เนาะ
โอ้ยเป็นลักเอาได้ใส่น้ำมันยัง ไม่ลักเอาดอก
โอ้ยเขาเปิดสายอย่างนั้นหน่อย
น้ำมันบ้านนี่ถึก
ผมแล้วมันก็
รถคันเฮาก็ลักได้คันนี้ลักเลยมุ้ยคนลักดอกมาอยู่นี่ผู้ใดมาลักน้ำมัน
แป๊บเดียวก็ไปเอาหมดเลยแป๊บเดียวหมดเอาอีกอย่าง
น้ำมันถือกว่าน้ำบ้าน
เรียนครับเนี่ย
เลียนแล้วหลังตีเที่ยงไว้ตลอดเนาะเลียนกลับไปกลับมาบางทีก็ทุกหนัก
ล้างก็บ่ได้ล้างให้นั่นบ่ได้อีหยังนี่
ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อของผมเติมเชื่อนึงเต็มถังนะ
นี่ประมาณนั้นแหละ
2-3 มื้อเติมน้ำมันเชื่อนึง นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับคุยกันไปครับเฮ็ดงานไปทำครับ นี่หน่วยเนาหน่วยขึ้นล้าทิมครับ บ่ได้เฮ็ดพริกเกียร์ห่อใส่กระเป๋าน้ำเนาะ โบ โบย เดี๋ยวน้องออกกำลังกายเอวบ่
เราเดาความแน่
นี่ครับ
จังบ่เจ็บนะ
หน่วยที่มันเน่ามันขึ้นล้านะครับต้องเอาออกครับถ้าบ่นั้นมันจะพาหมูเน่าน้ำครับเน่าทิ้งครับ ใบมันหลายปีนี่วะเพราะว่าใบมันดกเด้อใส่ยาเพราะว่าเลี้ยงยาพวดเลี้ยงปุ๋ยพวดนะ ปีกายปีก้อนใบยังหน่อยๆอยู่เด้ เมืองของบักเมอิดบ่ น้อยๆนึงต้นของผักตอเขา ต้นตะตอยของหยังว่ามันท่วมหัว
เบี้ยมันงาม ที่ว่าไอ้ใบมันดกนี่นะต้นมันมาดำเบี้ยมันงาม
มัน ยิ่งใส่ยาแบบปีกายไหมแบบที่ว่าเพิ่นร้องปุ๋ยไหมที่ว่าให้มันต้นใหญ่นะไหมที่บอกสามีว่าน่ะ ใส่ผิด <laughs> ใส่ยาผิดเนาะ
งามแต่ใบโพดสตอปี
มันบ่ค่อยดกปานใดยังบ่ถึงเวลาหรอวะ รอ
เดี๋ยวนี่ชุดนี้เลยนี่
ชุดนี้อะชุดสอง ชุดสองชุดสามแล้วนี่ดกบ่น่ะ แดงเต็มสตรอเบอรี่
ชุดสามนี่น้อยนี่น้อย
ปีนี้บ่พันบักนั่นบ่ลงเนาะพันบักใหญ่ๆหวานๆนะไหม ลง มันเก็บได้คราวเดียวนะบ่คืออันพันอโดม
แนะนำบ้านเฮา พันธุ์ใดมันดีประเทศไทยอ่ะ
พัน ผมว่าอโดมนี่แล้วมันทนนะ ผมว่าอโดมเนี่ยที่ทนสุดนะ ทนห้อนทนแล้วก็ ปลูกได้ดีเพราะว่าผมว่าพันธุ์อโดมอะ หน่วยกันหน่วยใหญ่อยู่เด้
กลับไปจ้างก็บ่ให้ไปจับนี่มัน
เฮ้ยเห็นแต่บักสตรอเบอรี่ก็เบื่อแล้วฟ้าคือตัว
ต่อ
<laughs> ได้ยินว่าชื่อว่าสตรอเบอรี่เนี่ยบ่อยากเข้าใกล้ละ
ให้ไปเฮ็ดนี่จ้างก็บ่ไปเฮ็ดนี่
เห็นเมียไปซื้อมาให้ลูกกินน้อยเท่านี้โป้มือแหละ <laughs> ทำเฮาคัดถิ่มอยู่นี่ยังไง
อยู่บ้านก็บ่เคยคิดกินบ่เคยคิดซื้อกินจักเทื่อบ่เคยคิดยากเลย
จังหวะละบ้านเฮามันแพงเนาะบ่คืออยู่
บ่มันบ่มักนำมันนะ
แต่บักเล็บแมวบ่ได้วะ
เคยซื้อกินเคยลูกซื้อกินลูกซ้ำนี่ก้อยจิ้มพริกเกลือกินขี้แตกซ้ำ
เออกินพริกเกลือแล้วบ้านเฮาก็ได้บ่กินพริกเกลือนะ นี่เก็บขาวๆแดงๆมันทำไหม
เสาบ้าน30บ้าน อีกน้อย
บ่คอ บ่คอแซ่บกว่า
จิ้มขี้แตกซ้ำ
กับบรรยากาศ ครับเอาออกครับนี่มันเน่าครับพาหมูเน่าครับ ถิ่มเลยครับ นี่ครับนี่พาหมูเนาครับ เอาทิมครับเด็ดทิมครับ เป็นบ้านเขานี่เอาไปปลูกได้เลยนะครับเนี่ยหนวดมันครับ เอาไปเสียบลงกระถางครับ เอาครับจังใดก็ฝากติดตามช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ